ไปส่งมอบรถให้พี่สุรศักดิ์ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษด้วยกันครับพี่สุรศักดิ์เนี่ยบ้านอยู่ห่างแนวชายแดนจุดปะทะแค่ประมาณ5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับวันที่ระเบิดลงลูกแรกนะครับที่กันทรลักษ์พี่สุรศักดิ์ต้องอพยพโดยด่วนนะครับหมู่บ้านเป็นพื้นที่สีแดงแต่บ้านพี่เขาไม่มีรถยนต์ต้องรอการช่วยเหลือหลบอยู่ในบังเกอร์นะครับถึง3 ชั่วโมงนะครับออกจากหมู่บ้านเป็นคนสุดท้ายแกก็เลยตัดสินใจว่าต้องมีรถนะครับแกดูผมผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับก็เลยตัดสินใจเชื่อมั่นนะครับในคุณภาพของบริษัทของเราก็มาซื้อรถเงินสดตามผมไปส่งมอบรถด้วยกันครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับพี่สุรศักดิ์นะครับมาส่งมอบรถเทรลเลอร์กำลังมาแกก็พามาดูหลุมหลบภัยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดู
ครับ
นะครับ เทือกเขาที่อยู่แนวตรงนี้เนี่ยก็คือ พอเลยเขาไปก็เป็น
เขตเขมรแล้วครับ
เขตเขมรแล้ว
ประมาณไม่ถึง 7-8 โลครับประมาณ
ครับ
ถึงชายแดนฝั่งเขมรครับ
ถึงชายแดน 7-8 กิโลนะครับ โอ้โหตอนที่เราขับรถมานะฮะก็จะเป็นแนวเขายาวมาตลอดเลยจากตำบลโดนอาวก็คือหลังแนวเขาก็เป็นพวกเขมร
ใช่ ใช่ครับ
ฮะโอ้โห
นี่ คือบังเกอร์ที่พวกผมแอบกันอยู่นะครับ
ฮะ ป่ะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูบังเกอร์กันครับ โอ้พี่ก็อยู่ในนี้เลย
อยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้
ฮะ ก็เป็นท่อคอนกรีตนะฮะแล้วก็มีปูนมีดินอยู่ด้านบน
ครับ
โอ้มาฮะเข้ามาดู สำหรับ FC ที่อยู่ทางบ้านนะฮะนี่คือของจริงๆเลยนะฮะ
นี่ครับนี่
ฮะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปกับผม
ครับครับ
ฮะ
ครับ นี่ครับนี่ มันหนาวฝนมันตกเด็กมันร้องเลยต้องก่อไฟข้างในนะครับ
ฮะ อ๋อ
เนี่ย เด็กมันร้องอ่ะ นี่แหละครับพวกผมหลับนอนกันอยู่ที่นี่ นี่ครับ
พี่รออยู่ทั้งหมดนานเท่าไหร่นะฮะกว่ารถหลวงจะมาขนอพยพคนที่ยังติดค้างอยู่ในพื้นที่ฮะ
ทยอยออกไปคนติดค้างก็มีรถเขางดมารับอ่ะเกือบถึง5 ทุ่มครับรถหยุดวิ่งรับแล้ว
เกือบ อ๋อ
พวกตกค้างก็ต้องอยู่รอให้เช้าเข้ามารับอีกที
ครับ ครับ โอเคฮะไป
ครับ
เป็นแนวบังเกอร์เลยนะครับเป็นแนวบังเกอร์เรียงยาวเลยตรงนี้ ไปฮะเราไปส่งมอบรถกัน
ครับ
ก็ตอนนี้มาถึงที่บ้านพี่สุรศักดิ์แล้วนะครับอยู่ใกล้แนวชายแดนมากๆมีเทือกเขาเขาเรียกว่าเทือกเขาอะไรนะฮะเทือกเขาที่กั้นเราแล้วก็พวกเขมรเนี่ย
มันต่อเชื่อมออกปากพนมดงรักครับ เนี่ย
เทือกเขาพนมดงรักนะฮะชื่อของเขาก็อยู่ใกล้กันมากอยากให้ทุกคนตามมาดูนี่ด้วยกันครับว่าคนที่อยู่ชายแดนเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาในสถานการณ์แบบนี้นะฮะถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาปุ๊บข้าวของทุกอย่างพร้อมขนขึ้นรถนะครับที่จะต้องออกเดินทางออกนอกพื้นที่ต้องอพยพออกนอกพื้นที่มาดูกันนะครับว่าเขาจัดของกันไว้ยังไง
ครับครับ
นี่นะครับ พอถ้าสมมุติว่ามีคำสั่งอพยพปุ๊บนี่ยกของขึ้นรถไปปิดบ้านทันทีนะฮะ
ไปเลย ครับปิดบ้านไปเลยครับ
เตรียมเป็นเซตเป็นเซตไว้เลยนะฮะโอ้โห
นี่ฮะ
ก็ได้มาส่งมอบรถนะครับส่งมอบความสุขส่งมอบเครื่องมือทำมาหากินแล้วก็ เหตุผลสำคัญนะครับของพี่สุรศักดิ์เลยก็คือว่าถ้ามีสถานการณ์ที่ไม่ปกติต้องอพยพก็จะได้มีรถสามารถอพยพออกนอกพื้นที่ได้ทันทีนะฮะได้มาเห็นสถานที่จริงแล้วได้มาเห็นบ้านแล้วรับรู้เลยถึงความจำเป็นในการที่จะต้องมีรถยนต์นะฮะในการที่เราอยู่ใกล้ชายแดน
ครับ
ใกล้มากๆขนาดนี้เนี่ย
มองไปตรงนี้ก็เจอแล้วครับเด็กเขา
ครับมองไปตรงนี้ก็เห็นภูเขาละหลังนั้นเลยตรงนั้น
กั้นเขมร
เขตกั้นเขมรใกล้กันมากๆเลยนะครับก็วันนี้ผมก็มาส่งรถที่มีคุณภาพนะฮะการรับประกันก็อย่างที่ได้เรียนพี่สุรศักดิ์ไปแล้วว่า รถคันนี้เป็นรถสภาพเดิมสวยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุผมออกบัตรรับประกันให้นะฮะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับความเชื่อมั่นนะครับขอบพระคุณมากๆครับ